จัดอันดับ tier list ซีซั่นที่ 126 กันนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มซีซั่นใหม่แล้วดังนั้นเราก็เลยมาทำคลิปสำหรับ tier list ที่ meta จะเล่นได้ใน meta นี้ โดยอันนี้เอาให้เห็นภาพกันชัดเจนก่อนนะครับ อันดับแรกสายวิ่งยังไงก็ยังเป็นโรเจอร์เหมือนเดิม สายวิ่งนะครับ ย้ำก่อนสายวิ่งเนาะ ต่อมาคือนิกะ เรียกง่ายๆว่าหลังจากที่โรเจอร์มาเนี่ยยังไม่มีใครเอามันลงได้นะฮะ ก็คือนิกะนั่นแหละสามารถรับมือเป็นโล่ถ้าจากที่เห็นเนี่ยแค่ 1 ตัวที่ดีมากๆ เพราะมันพลิกแพลงได้ บูได้ กันได้ กลางที่สุดในเกมณตอนนี้ที่มีแล้วสำหรับตัวละครนิกะนะครับ ถ้าหากใครมีก็สามารถเล่นได้กันแบบยาวๆใน meta นี้ หรือจะเล่นคู่นิกะคู่กับโรเจอร์ก็ได้ อันนี้คือที่ผมมองว่ามันไต่ rank ได้ดีนะครับ ก็คือคู่นี้เลยโรเจอร์คู่นิกะนั่นเองนะฮะ อันดับต่อมาเราจะไปคุยในส่วนของการูครับ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเนาะต้องบอกก่อนว่า tier list นี้ผมจัดเองนั่นครับ ดังนั้นก็เลยต้องบอกกันตามตรงว่าในบรรดาสายหมัดที่เราเห็นอยู่ใน rank SS บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแชงเขียวอยู่ SS หรือเปล่า 3S นะครับ มีแชงเขียวมีโซโลไอ้2ตัวนี้ควรอยู่ไหม จากที่ลองเล่นมาเนี่ย คือการูมันฆ่าได้หมดในเนี้ย ที่คุณเห็นรูปทั้งหมดทุกตัวในเนี้ย การูฆ่าได้ทุกตัวครับ ผมเลยไม่รู้จะพูดยังไงกับมันอย่างตัวละครแชงยังมีวงเล็บถ้าเจอในส่วนของ S ยามาโตะก็ยังตายใช่ไหมแพ้หรือแชงเจอโซโลก็ตายเห็นไหมคือแต่ละตัวมันยังมีตัวแก้ตัวกัน แต่การูไม่มีนะครับ ดังนั้นมันเลยอยู่ใน tier สูงที่สุดทั้งที่เป็น legend นั่นเองนะครับ อันดับต่อมาก็คืออัศวินนภาหลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยอีกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเช่นเดิมเนาะอันนี้มุมมองส่วนตัวนะ แม้ว่าผมจะยังเปิดตัวละครนี้ไม่ได้ก็จริง แต่มันเป็น4ดาวที่คือผมมุมมองของผมนะ ผมจะมองหลังจากที่ตัวละครลงไปแล้วเจออะไรเยอะที่สุด ซึ่งณ patch เนี้ยสายวิ่งเนี่ยมี2ตัว1โรเจอร์2คิดลอที่เจอว่าโหดๆนะครับ ไอเนี่ยมันรับมือได้ทั้งหมด ดังนั้นผมเลยมองว่าได้ครับ เพราะว่า skill หนึ่งของมันก็มีเด้งเลือดใช่ไหมซัดปิวด้วย มันครบอ่ะจะอยู่ในธงก็ไม่โดนสถานะอะไรทั้งสิ้นไม่ต่างกับเซตโต้เลย มันเหนือกว่าเซตโต้ด้วยซ้ำเซตโต้เนี่ยยังต้องใช้ skill เสริมแกร่งถึงจะไม่โดนสถานะ ตัวนี้ไม่เกี่ยว หรืออย่างตัวลูกออสจินเบร่าง2จินเบร่างโล่น้ำเงินนะครับ หรือว่าเป็นตัวบุ๊กก็ได้ยังมีเงื่อนไขคือธงต้องมากกว่า 80% ไอเนี่ยไม่มี ดังนั้นมันเลยเป็น4ดาวที่เหนือกว่า legend แต่ประเด็นก็คือว่าดันเจอโรเจอร์เยอะแล้วมันกันโรเจอร์ได้ดี ดังนั้นก็เลยอยู่ SSS นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะส่วนใหญ่ผมจะมองเป็นมุมที่ว่าเจอสายวิ่งอะไรแล้วมันกันได้นะครับ ก็เลยให้อยู่ใน rank นี้ แต่ไม่เห็นคนเล่นก็ไม่ต้องแปลกใจ ไม่ต้องแปลกใจเพราะ4ดาว ที่ผมเข้าใจส่วนใหญ่คนไม่สุ่มไม่ต้องแปลกใจนะครับแต่มันกันได้เนาะอันดับต่อมาครับโนแลนครับแน่นอนว่ามันคู่กับตัวกาลูกาล่าเลยถามว่าตัวนี้มันรับมือกับสายวิ่งได้แทบทุกตัวเช่นเดียวกันนะครับจะเรียกแทบก็ไม่ได้ มันตามโรเจอร์เลยดีกว่าสำหรับเกมไหนที่มีโรเจอร์แต่ถ้ามากกว่า1ตัวโนแลนค่อนข้างที่จะกันธงได้ลำบากแต่มันก็ไม่ต่างกับนิกะหรือเปล่าเพราะนิกะก็กันได้ธงเดียวเหมือนกันเห็นป่ะแต่ไอโนแลนเนี่ยมันตามโรเจอร์โรเจอร์ดึงแม่งตามโรเจอร์ดึงแม่งตามโอเคไหมคือมันตามได้ตามแบบประกันธงได้เรื่อยๆเลยอะจากที่ผมดูมามันก็เป็นตัวละครที่ป่วน เป็นสายโล่ที่ป่วนต้องบอกงี้เลยป่วนแบบป่วนโคตรๆอะกันมันก็ยากมันจะเหมือนกับไคโดวิ่งอะจังหวะหลบก็มีแต่ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยดูบนหัวถูกปะยกเว้นว่าดูในแบบเอ้ยแม่งมาแล้วหรืออาจจะฟังเสียงเอ้ยมันมาแล้วแต่ก็ บางจังหวะไม่ทันสังเกตก็โดนไปแล้วไหมนั่นแหละครับแล้วก็มีซัดปิวอะไรอย่างนั้นอ่ะมันครบเครื่องสำหรับสายโล่ที่ไว้กันโรเจอร์กับคิดลอนั่นเองนะครับอันนี้คือ tier list ที่ให้ได้สำหรับตัว SSS นะครับทั้งหมดมี5ตัวนะอาจไม่ถูกใจครับบางคนขออภัยหรือหากใครมองว่าตัวละครไหนควรอยู่ใน rank สูงสุดก็บอกกันได้เนาะ ต่อมานะครับผมจะคุยถึง SS กันบ้างนะฮะก็คือเอาโดยเบื้องต้นเนี่ยปกติแล้วโรเจอร์จะอยู่ที่ S แต่ตอนนี้มันขึ้นมา SS เป็นที่เรียบร้อยโรเจอร์ร่างเก่าเพราะว่าหลังจากที่โรเจอร์ร่างนี้มันอยู่ใช่ป่ะโรเจอร์ร่างเก่ามันกลับมาเล่นได้ครับเพราะว่าไม่โดน stun ไม่โดนมึนอะไรอย่างนั้นอะสถานะตรงนี้มันไม่โดนมันก็เลยกลับมาเล่นได้โรเจอร์เจอกับโรเจอร์กันเองโรเจอร์เก่าฆ่าโรเจอร์ใหม่นะครับให้ชัดตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าไอโรเจอร์ใหม่ตีโรเจอร์เก่าปุ๊บเลือดแม่งเด้งเสมอแต่ว่าไอโรเจอร์เก่าคามุซาริใส่โรเจอร์ใหม่ปุ๊บทีเดียวตายได้โดยทันทีถ้าหากเก็บ stack มาแล้วนะครับเคลียร์เนาะดังนั้นก็เลยเป็น1ตัวละครที่กลับมาเล่นได้เป็นประมาณนี้อันดับต่อมาที่อยากคุยก็คือในส่วนของอุตะกับ ยามาโตะร่างไฮบริด ยามาโตะร่างไฮบริดเนี่ยอันนี้คือคำแนะนำก็คือว่ามันสามารถฆ่าโรเจอร์ได้แต่บางเกมนะครับยกเว้นแล้วนะแต่บางเกมนะฮะลงไปสมัยเนี้ยเจอแชงเขียวเยอะมากดังนั้นเลยไม่ค่อยแนะนำให้หยิบแต่ว่ามารับมือกับโรเจอร์ได้ดีอันเนี้ยเห็นด้วยและประเด็นก็คือว่าไอ้สีน้ำเงินเนี่ยเวลาเลือกคู่มันจะมีปัญหาครับสมมุติว่าถ้าคุณเลือกได้สายหมัด1ตัวคือผมไม่อยากให้เล่นหมัด2ตัวคู่กัน ดังนั้นดีที่สุดคือตัวแรกกาลู ตัวที่2คืออาจจะเป็นคิดรอก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเอากาลูคู่ยามาโตะไฮบริดผมส่วนตัวมองว่ายังไงกาลูก็ดีกว่าอยู่ดีเพราะมันไม่โดนสถานะเพราะว่ามันฆ่าได้ทุกตัวที่อยู่ในนี้ทั้งหมด เคลียร์นะดังนั้นก็เลยกลับไปที่กาลูถ้ามีกาลูนะแต่เป็น legend แต่ดีกว่า อันดับต่อมาคือน้องอุตะนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถฆ่าโรเจอร์ได้เช่นเดียวกันหลังจากโรเจอร์ดึงธงปุ๊บตึงซะและตี1 2 1 2 1 2เรื่อยๆจนกว่าโรเจอร์จะตายก็เลยเป็นหนึ่งตัวละครตั้งแต่มาไม่ตกไม่เคยตกนะครับเพราะว่ามันมี โล่ด้วยแหละ แล้วก็ตีแรงด้วย damage hit เดียวฆ่าแชงเขียวได้ ก็คล้ายๆกับตัวการูเปรียบเทียบก่อน คล้ายๆ แต่อาจจะสู้การู 100% ไม่ได้ <laughs> เพราะยังไงสุดท้ายมันกลับไปที่การูอะการูมันฆ่าได้ทุกตัวยังไงมันก็ดีกว่านะครับ แล้วก็อันดับต่อมาที่อยากจะคุยเพิ่มเติมคือแม่ใหญ่วิ่งนะฮะ หลังจากที่ buff มาแล้วก็ต้องคุยตามตรงว่ามันเก่ง อันนี้คุยก่อนเก่ง แต่อาจจะไม่เท่าโรเจอร์นะครับ ดังนั้นใครมีก็สามารถเล่นได้นะ หรือว่าเป็นการูคู่แม่ใหญ่ การูคู่คิดรออะไรเงี้ย ยังไงก็ดีที่สุด เอาล่ะทีนี้วนกลับมาใหม่แล้วถ้าใครไม่มีการูและไม่มีตัวละครคุณเห็นไหมว่าสายหมัด SSS มีแค่การูเท่านั้น ดังนั้น SS เลือกตามสะดวกเลยครับ ที่เหลือมันอยู่ที่ว่าเกมนั้นเนี่ยลงไปเจอตัวอะไรเป็นหลัก เช่น ถ้าเจอโรเจอร์มากกว่า 2 ตัวขึ้นไป คุณจะเอาโรเจอร์เจอกับโรเจอร์ หรือเอาแชงเขียวลงก็ได้ อะไรอย่างนั้น หรือโซโลก็ได้ เพราะว่า มันอยู่ที่เกมนั้นเจอตัวอะไรเป็นหลัก ดังนั้นเป็นไปได้ก็หาคู่ที่มันพยายามจะหาคู่ที่มันดีๆหน่อยสักนิดนึงนะครับ ไม่งั้นคู่เจอคู่ไม่ดีนี่ก็เล่นลำบากกันนะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการจัด tier list ส่วนจัดในรอบหน้าเนี่ยต้องดูก่อนว่ามีตัวละครอะไรที่ มันติด meta หรือเปล่า เพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงตามซีซั่นเพราะมันไม่เปลี่ยน พอ meta ไม่เปลี่ยนก็เลยไม่ลงนะครับ แต่ว่าอันนี้ meta มันเปลี่ยนละ ก็เลยทำคลิปนี้มาบอกเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะ